Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tips and Tricks for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีสลับการใช้งานแป้นพิมพ์ระหว่าง Android กับ iPhone นั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับนะตอนนี้มันเป็นแป้นพิมพ์ของ Android อยู่ ทีนี้เราอยากจะใช้เป็นพิมพ์แบบ iPhone ล่ะนะครับเราก็เพียงแค่แตะปุ๊บเปลี่ยนเป็นตรงนี้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นแป้นพิมพ์แบบ iPhone แล้วนะครับ จะกลับเป็น Android ล่ะนะครับแตะตรงนี้ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ผมใช้ Samsung อยู่ก็จะกลับมาเป็น Android อยู่นะกลับมาเป็น Android เหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกให้คุณผู้ชมทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับก็คือแอป iKeyboard นั่นเองเมื่อคุณผู้ชมเจอลิงก์แล้วก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ หลังจากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้ให้แตะไปที่นะฮะ iKeyboard ที่มีแถบสีฟ้าตรงนี้นะฮะแตะเข้าไป นะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาดาวน์โหลดไฟล์หรือไม่นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดครับ ปึ๊บ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่ให้แตะในส่วนของด้านบนลงมานะครับในส่วนของแถบการแจ้งเตือนนะครับเอาใหม่ใหม่ลูดลงมาใหม่ กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ iKeyboard ดาวน์โหลดไฟล์แล้วเราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ หลังจากนั้นติดตั้งครับด้านล่างขวามือ ปึ๊บ รอสักครู่ครับกำลังติดตั้ง โอเคนะครับในส่วนนี้ ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็แตะคำว่าเปิด ด้านล่างขวามือปึ๊บ หลังจากที่เราแตะคำว่าเปิดแล้วนะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับบอกว่าแอปนี้สร้างขึ้นเพื่อ Android เวอร์ชันเก่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอบตกลงนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่าเริ่มต้นใช้งาน ปึ๊บ แล้วก็มาแตะตรงเปิดใช้งานในการตั้งค่าตรงนี้แตะเข้าไป ตรงนี้นะครับ iKeyboard เราก็สับสวิตช์เปิดใช้งานปึ๊บ ตอบตกลง ปึ๊บ ตอบตกลงอีกหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ครับสลับวิธีการป้อนข้อมูลแตะเข้าไปปึ๊บ แล้วก็เลือกคำว่าไทยครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับคำว่าเสร็จสิ้นเราก็แตะเข้าไปปึ๊บ นะครับพอถึงหน้านี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมันจะมีสั่นเมื่อกดปุ่มอะไรประมาณนี้นะส่งเสียงเมื่อกดปุ่มอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมโอเคตัวนี้เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Home แล้วก็ลองทดสอบเข้าไปใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเข้าไปในแอป LINE ก็แล้วกันเนาะ ปึ๊บ นะครับเดี๋ยวลองดูในส่วนของแป้นพิมพ์แตะเข้าไปที่ช่องพิมพ์ นี่ครับมันจะเป็นแป้นพิมพ์ลักษณะเป็นของแบบ iPhone นั่นเองนะครับใช้งานก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคก็จะมีสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินั่นเองคุณผู้ชมนะครับเปลี่ยนภาษาได้หมดภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเบื่อที่จะใช้แบบว่าเป็นแป้นพิมพ์แบบ iPhone ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Android ได้นะครับแตะที่ตรงเนี้ยรูปแป้นพิมพ์ด้านล่างขวามือเล็กๆนะฮะอยู่มุมขวาสุดด้านล่างครับแตะปุ๊บ หลังจากนั้นก็แตะไปที่แป้นพิมพ์ Samsung ผมใช้มือถือ Samsung ไงผมก็แตะไปที่ Samsung ครับ ครับคุณผู้ชมโอ้ลิ้นพันกันอีกแล้วนี่ครับก็จะกลับมาเป็น Android เหมือนเดิมแล้ว นะครับเบื่อแบบ Android ก็แตะที่เดิมครับนี่แป้นพิมพ์ด้านล่างขวามือ แล้วก็เริ่มส่วนของภาษาไทยนะครับตรงนี้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นแป้นพิมพ์แบบ iPhone นั่นเอง และนี่ก็คือวิธีสลับการใช้งานแป้นพิมพ์ระหว่างAndroid กับ iPhone นั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ